มีใครเคยเห็นตัวมิ้มไหมคะ อันนี้ตัวมิ้มนะคะ ลักษณะจะคล้ายกับแมลงวัน ตัวเล็กๆ ทำรัง รังเขานะคะ อันนี้เผอิญทลายจอมปลวกก็เลย ได้ รังของตัวมิ้มมา จะมีหวานจะหวานนะคะ คล้ายๆกับน้ำผึ้ง ว้าย คล้ายๆน้ำผึ้ง นี่เอาใส่จานไว้นะคะ จะได้ลักษณะนี้จะคล้ายๆน้ำผึ้งมากเลย รสชาติหวานนะคะ เพราะว่าเอาเกสรมาทำเนาะ อืมจ้ะวันนี้แม่อิ๋วก็พามาอ่าดู รังของตัวมิ้มนะคะ สำหรับตัวนี้จะแข็งมากค่ะ สามารถเอาไปอุด อุดอะไรนะเหมือนแบบ ฝาบ้านที่มันเป็นรูรั่วอะไรเงี้ยนะคะ มันจะแข็งเหมือนครั่งเลย อายุใช้งานก็จะนานมากถ้าเราใช้อุด ประมาณสิบปีได้เลยนะคะ ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ